สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมกล้วยแดงอินโดนะครับ สำหรับต้นนี้ทางสวนได้ทำการขุด แยกหน่อนะครับ แล้วก็ เอาชำ ลงกระถางนะครับ แล้วก็หุ้มกระถางเอาไว้ด้วยถุง เพื่อลดการคายน้ำนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สำหรับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ทางสวนก็ กำลังจะนำลง คือเปลี่ยนกระถางนะครับ เปลี่ยนกระถาง ก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม วันนะครับ เนื่องจากใบ ต้นเขามันค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ นี่ประมาณสูงประมาณหน้าอกผมเลย ก็คือ ใบล่างๆมันจะทิ้งไปหน่อยหนึ่งนะครับ เวลาเรา กล้วยมันใหญ่แล้ว แล้ว แล้วเรามาชำ ผมเองไม่มีโรงเรือนด้วยนะครับ ทำให้ ใบล่างเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม อ่า มันจะแห้งลงนะครับ แล้วหลอดนี้ก็เพิ่งแทงขึ้นมาใหม่นะครับ หลอดนี้เพิ่งแทงขึ้นมาตอนที่ อยู่ในกระถางนี้เลย รากมันเดินแล้วนะครับ พอดี ยังอยู่ในถุง ผมยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวจะ แกะออกแล้วถ่ายเพื่อนๆชมนะครับ พาพาเพื่อนๆมาชมกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมก็แกะถุงออกแล้วนะครับ ที่ คลิปเมื่อสักครู่นะครับ พอดีผม ถ่ายคนเดียวเนาะ ก็เลยหยุด คลิปไว้ก่อน อ่า เห็นไหมครับ รากเขานะครับ พอดีผมค่อนข้างถนัดที่จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ โดยนำขุยมะพร้าวเนี่ยแช่น้ำนะครับ แล้วก็บีบให้มัน หมาดๆเนาะ แล้วนำลง ชำกล้วย บางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับ สำหรับพีทมอสทางทางผมเองไม่ค่อยถนัด เพราะว่าเคยใช้แล้วผมว่ามัน มันค่อนข้างที่จะอุ้มน้ำ มากเกินไปนะครับ ผมเคยทำแล้วมีปัญหาหลายต้นก็เลยไม่ไม่ใช้เลยนะครับ รากเยอะเยอะแล้วนะครับ สำหรับหน่อนี้ผมเคยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ ถ่ายรูปเอาไว้เดี๋ยวอาจจะนำมาตัดต่อนะครับ แล้ว เป็นคลิปเดียวกัน ขอรากเต็มละ เดี๋ยวผมจะนำ ลงชำในเข่งนะครับ เข่งเบอร์หนึ่ง หลอดนี้ก็เพิ่งแทงมาใหม่นะครับ ถือว่าลงชำ อบอบในกระถางไว้นะครับ ประมาณ สิบสอง สิบสาม วันนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ รากเป็นที่น่าพอใจ